กระตุกสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับทุยยังวันนี้เราจะมาเล่นอะไรนะอ่านชื่อแป๊บ เอา อ๋อ S G นะ S ไม่ใช่ S G G G A Y ไม่ใช่ G A Y L นะครับมั่งเบอร์ใช่มั้ง คือตัวเกมอะไรไม่รู้ไม่รู้จัก นี่เป็น อะไรใครบอกวะนะเนี่ย แมนยูคุณแมนยู93นะครับเป็นคนบอกนะครับ ล็อกอินก็ อาจจะเหมือนเดิมกับทางในเดอะทางเกมมั้ง ไอ้ผิดไอ้เหี้ย ถูกครับ ถ้าล็อกอิน L O G I S นะครับ I I N โทษที I S มันอีกอันละ อันนี้เป็น ห้องต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่น โหมดไอแตงโมไอที่หลุดนะครับ ครับปรับ ไม่เรียบร้อยครับ นี่เราจะมาสำรวจเซิร์ฟกันนะครับ เฮ้ยมัน skin กูนี่วะเอาลูกได้ skin กูไปมา เอา skin กูขึ้นมานะครับมี เขาอาจรู้แล้วว่า skin ชื่ออะไรเราควรไปค้นหา เอาไอ้เหี้ยมา skin กูไปเหรอ โอ้ยเว้นแล้วไงกู เว้นแล้วเป็นไรกู ที่กูไม่ต้องเขียนชื่อเลยมึงเอา skin ไป เอา skin คืนมากูทำเองโว้ย มาสิวะ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยน skin แม่งเลยคนเอา skin ผมไปโหลดเล่นนะฮะ3 2 1เริ่มเกมอุ้ยเราเป็นบล็อกอะไรนะบล็อกอะไรวะเนี่ยเราเป็นบล็อกโอ้ยบล็อกนี้ เราเป็นเผาครับ ไปหาที่เผาครับ อันนี้ถ้ามันกระตุกก็ขออภัยแล้วเนี่ย ต้องเตรียมตี ใครคลิปนี้กระตุกก็ขออภัยครับผมอยากมาสอนสมัครเลย ตอนจบคลิปนะครับอย่าพลาดนะครับ อันนี้ก็เบื่อๆไปหน่อยไม่เป็นไร อันนี้ผมอาจจะแพ้บ้างไปแล้วนะครับ ตังนะครับมีคนเดินมาแล้ว มีชื่อนะครับมีชื่อเลย มาซิมตายแน่ ทำไมน้องเดินแล้วไป รูปผมบังไอตัวกระโดดนั่นก็ไม่เป็นไรแล้ว รูปตรงข้างล่างเนี่ย ไม่เป็นไรนะ รอฉันรอไอ้กากอยู่แต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน นับมันขอติดแล้วครับมาทันพอดีครับเฮ้ย มีสกินผมเข้ามา แกสิแก ต้องเตรียมไว้ก่อนครับเพื่อความ เรามีดาบเพชรครับ ไปครับมันตายแล้วหนึ่ง นี่ก็เหมือนในคอมนะครับ เราก็อยากชนะแล้วครับ1 นาที 30 30 29 28 27 26 25 24 23 22อุ้ย ติด ชนะหรือไม่ครับ เฮ้ยจะชนะหรือไม่เอ้ยต้องชนะต้องชนะต้องชนะ เออเย่เออเย่เออเย่ หนึ่งนี่ผมออกครับออกแล้ว เออเฮ้ยเกย์เฮีย What the fuck เครื่องกูดับ รู้ อ่ะ มาแล้ว13 12 11เอ้ย9 8 7 6 5 4 3 2 1กูมาแล้ว 2 1 0 What the fuck ชนะแล้วครับ เธอชนะแล้วนะโอ้เธอ what the กลุ่มผลไม้ชนะชนะก็เด้งนะครับ อันนี้เป็นกฎกติกาของเขานะชนะเด้งครับ ให้เซิร์ฟมา reset นะครับนะครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเดี๋ยวผมจะไป สอนลงเลยนะ วิธีการลง เอา ลบนี่ก่อนครับ แล้ว ครับเลยครับ glay in นะ qp dot มันเดิม dot net นะ แล้วคุณใส่ชื่ออะไรก็ได้ครับผมจะใส่เป็น GG ด้วย ตอนนี้คุณก็จะได้เซิร์ฟแบบอันนี้มานะครับ ไม่ทำเป็นแบบอันนี้ ตุกหน่อยนะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับบ๊ายบาย